สวัสดีครับวันนี้กับ Exclusive ก่อนเลยเอ่อพี่ชายพี่สาวคู่แรกมาก็ บรรยากาศเบาๆก่อนเช้านี้พี่เห็นพี่สาวบอกพี่ชายเป็น เอฟ ซี วันนี้มาไอ้เมื่อกี้คุยกันนะตอนลงมาที่ยืนคุยกันพี่ชายบอกว่าเนี่ยเจ้าของร้านพี่สาวถามว่าใช่เหรอพี่ชายบอกใช่ใช่เจ้าของร้านบอกมาวันนี้มานี่เพราะพี่สาว ดูดูหนูทางไหนกัน ดูดูทาง YouTube อ๋อ YouTube ลงน้อยแล้วทางทางเพจจะลงเยอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ผู้ผิดเฟซ
ไอ้เฟซเออก็วันนี้มาทำอะไรบ้าง
ฝึก ซี พี อาร์ กับไอ้
ล้างไอดีครับวันนี้เรารู้จุกรู้จักมาจากไหนเนี่ย
มาจากกำแพงแสน
กำแพงแสนวันนี้นครถมครับวันนี้นครถมสามลำแล้วเนี่ยนครถมเยอะมากวันนี้แล้วดูแล้วเป็นไงโดโห
ก็
ชอบ <laughs> เมื่อกี้เขาถ่ายรูปไปแล้วรอบหนึ่งครับ เอาไอ้นะผู้หญิงเป็นผู้หญิงรู้สึกไงกับ ช่างแบบนี้
ก็ชอบนะคะประทับใจ
อ่าชอบรับจะ
พูดมาก็คือว่าได้
ได้เลย <laughs> พี่ผู้ชายอ่ะรู้สึกไง ชอบนะครับดูฝีมือดูฝีมือแล้วก็ดูรู้มั่นใจนะครับผมวันนี้ อายุไม่เยอะแต่ฝีมือร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> ครับผมก็เดี๋ยวนี้ขอบคุณพี่ชายสาวเลยนั่งพักผ่อนพักแอร์ก่อนนะเดี๋ยวเราเดี๋ยวไปอัดบรรยากาศรอบๆขอบคุณครับครับเดี๋ยวจะได้กันรอบหนึ่งไปวันนี้พาไปดูนะครับ กับแบงค์ยางซ่ามีทุกอย่างครับล้อยางนะครับ จัดให้จบๆฝั่งซ้ายนี่ก็เป็นร้านข้าวครับมีร้านข้าวบริการนะครับ ร้านข้าวร้านข้าว วันนี้มีตากล้องเดินถ่ายครับ ปกติจะต้องถ่ายเอง มีทุกอย่างนะครับวันนี้วันนี้ก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นเอ่อ ระบบเครื่องนะครับที่ต่อแถวเข้านี่ก็เป็นพวก อี ซี อาร์ ล้างเช็คเครื่องยนต์ต่างๆครับเราจะแบ่งเป็นโซนมีสองโซนครับวันนี้ เมื่อคืนนี้ช่างที่แดกเหล้าเยอะวันนี้มาสายนะครับ นี่ก็จะเป็นล้างอุดนะครับเยอะตอนนี้ตอนนี้ก็กำลังจะขยายร้านเพิ่มนะครับรออีกสักแป๊บหนึ่งทุนหมดทุนหมด ไอเดียว
ครับพี่
ทำงานเหมือนทหารหรอกจริงเหมือนกายภาพบำบัด นี่ครับอันนี้ก็เป็นเอ็กช่างกิโลแปดร้อยนะเนี่ย ติดต่อได้ช่างกิโลแปดร้อยนี่สายเขียว วันนี้นะครับพร้อมสู้ศึกแต่ไม่รู้จะได้ไปเปล่างานเยอะนะครับ สายเขียว นี่ครับห้องเครื่อง ลายไทยลำแรกนะครับของไทยเนี่ยดูครับหม้อน้ำนะครับรอๆนะครับ ที่นี่มาไม่เหมือนใครแน่นอนครับอย่างนี้ก็จะเป็น วันนี้จะเป็นย้ายแหนบนะครับทั้งหมดระบบย้ายแหนบอยู่ฝั่งนี้หมดนะครับเก็บงานย้ายแหนบช่างก็ กำลังโซโล่อยู่นะครับ ด้านนี้ระบบย้ายแหนบก็มีมาแก้แหนบเยอะหลายคันฝั่งนี้ก็เป็นที่พัก สบายๆครับ สไตล์วินเทจอยู่แล้วนะครับสไตล์บ้าๆบอๆทำทุกแนวครับนี่ออฟลงออฟรถเรามีหมดนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวเสร็จแล้วก็เดี๋ยวอัดกันอีกรอบหนึ่งมาติดตามอีกรอบหนึ่งบรรยากาศชิวๆกับเช้านี้ครับ